ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเปิดตัวแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากแร่เกลือหินในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในอาเซียนนะคะเพื่อที่จะรองรับการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนและอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ในอนาคตค่ะติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
แบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแร่เกลือหินในประเทศไทยภายใต้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหินผลงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้ทำการวิจัยและทำการผลิตจนนำมาสู่การใช้งานได้จริงเพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของโซเดียมไอออนแบตเตอรี่ที่มีศักยภาพที่จะมาเป็นแบตเตอรี่ทางเลือกเพื่อจะทดแทนลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ที่จะต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ทั้งจักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์รถยนต์เรือยนต์รถบรรทุกรถบัสทำได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ มันก็จะทำให้ลดการใช้น้ำมัน ลดการใช้น้ำมัน ก็จะทำให้ลดเรื่องของการปล่อยแก๊สของเสียใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าทุกท่านคงทราบดีว่าตอนนี้ การประชุมทั่วโลกเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนพลังงานจากการใช้พลังงานที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับให้มาเป็นพลังงานสะอาดหรือพลังงานทางเลือก
การพัฒนาศึกษาวิจัยและทดลองแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหินในประเทศไทยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ทางเลือกโดยการใช้วัตถุดิบที่มีภายในประเทศทดแทนแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ทางเลือกในระดับเซลล์จากโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่จนออกมาเป็นแบตเตอรี่ต้นแบบและนำไปทดลองใช้งานได้จริงในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ใหม่และระบบกักเก็บพลังงานที่จะเป็นแบตเตอรี่สำหรับจักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่สำรองสำหรับระบบโซลาร์เซลล์และไฟฟ้าส่องสว่าง
นะแต่ที่ของเราเนี่ยเราคิดเองผสมสูตรเองแล้วก็ผลิตเองนะแล้วเราก็ทำเป็นแห่งแรกในในใน Southeast Asia
ทั้งนี้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหินเพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมศักยภาพถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตวัตถุดิบให้สามารถผลิตวัตถุดิบคุณภาพสูงรองรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่แห่งอนาคตโดยมีสถานประกอบการในโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการผลิตแบตเตอรี่แห่งอนาคตแบบครบวงจรเข้าร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการในระดับต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายหลักคืออุตสาหกรรมการผลิตแบตเตอรี่แห่งอนาคตจากวัตถุดิบที่มีภายในประเทศ